ธรรมะในน้ำตอนจบ ในพิธีกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของความเมตตากรุณา ท่านจึงใช้น้ำประกอบเป็นนิมิตเครื่องหมาย เช่น พระเวสสันดร ทุกครั้งที่ทรงบำเพ็ญทานขณะบริจาค จะต้องทรงใช้น้ำหลั่งลงเหนือมือผู้รับเสมอ มีแง่การเทศนาพระสูตรน่าสนใจอยู่ตอนหนึ่ง พระเวสสันดร พระหัตถ์ซ้ายประทับจับงวงอัยรา พระหัตถ์ขวาทรงถือคนทีทอง หลั่งอุทกธาราลงเหนือมือพราหมณ์ เปล่งอุทานวาจาว่า อิทังทานัง เดชคชทานครั้งนี้จงสำเร็จแด่พระสร้อยสันเพชร พุทธรัตนอนาวรญาณ ในอนาคตการโน้นเทิน พราหมณ์ได้กล่าวขึ้นว่า สาธุข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระเมตตา ขอความปรารถนาของพระองค์จงพลันสำเร็จเถิด แต่ข้าพระองค์ทั้งมวลสงสัยนักหนาว่า น้ำที่พระองค์ทรงใช้หลั่งลงมานั้น ใช้น้ำบ่อหนองคลองไหน จึงเย็นสนิทจับใจนักพระเจ้าข้า พระเวสสันดร ท่านพราหมณ์ผู้เจริญ เราใช้น้ำธรรมดานี่เอง แต่เจือผสมด้วยน้ำใจลงไป พราหมณ์ได้กล่าวว่า ใจพระองค์มีน้ำหรือพระเจ้าค่ะ พระเวสสันดรตรัสว่า มีทุกคนนั่นแหละท่านพราหมณ์ พราหมณ์ได้พูดว่า ข้าพระองค์ไม่เคยทราบเลย พระเวสสันดรตรัสว่า เพราะท่านก่อทำนบสกัดกั้นไว้ คือความเห็นแก่ตัว มัจฉริยะตระหนี่เป็นต้น วิสัยสามัญชนมักจะเป็นเช่นนั้น แล้วก็อธิบายว่าน้ำใจคือเมตตากรุณา ความเมตตากรุณาจะทำให้โลกใบนี้มีความสงบเย็นและเป็นสุข สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ความประพฤติดีต่อกัน เป็นการแผ่เมตตา ความถือองค์ทนงตน เป็นเหตุให้รักกันไม่ลง ฝนไม่ตกสัก7 ปี ยังร้ายไม่เท่าไว้ใจคนที่อยู่ร่วมชายคาเรือนเดียวกันไม่ได้ ซึ่งเป็นแม้เพียงชั่วครู่ ในงานมงคลสมรสก็ใช้น้ำคือรดน้ำสัง เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ก่อนท่านฉลาดช่างสังเกต หวังจะเห็นบุตรหลานได้ร่วมเรียงเคียงกันอย่างมีความสุข ท่านจึงเอาน้ำเป็นนิมิตมงคลเตือนใจคู่แต่งงาน ให้สมัครรักกันแน่นแฟ้นเหมือนปกติวิสัยของน้ำ ขณะหลั่งลง ท่านจึงมีคำอธิษฐานอวยชัยให้พรต่างๆนานา อย่างเช่นว่า ขอเธอทั้งสองอยู่ครองสมาน ดุจดังสายทานสะอาดสดใส สายน้ำมิแยกแตกกันฉันใด ขอสองดวงใจดุจสายทานเทิน หากคู่แต่งงานบำเพ็ญตนได้ตรงตามคำอธิษฐานอวยพรของท่านผู้ใหญ่แล้ว ก็หวังได้ว่าจะอยู่กันยืนยง ตราบเท่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร สังคมคนทุกวันนี้มีการหย่าร้างเปลี่ยนผลัดกันจนเกือบจะเป็นปกติธรรมดาไปแล้วนั้น อาจจะด้วยเหตุผลหลายทางเช่น ความผันแปรของสังคม แต่ก็น่าคิดอยู่ว่า อย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะผู้ใหญ่ของเราให้พรลูกหลานไม่มีหลัก เช่น ให้ด้วยความคะนอง กล่าวพรวิตถารสัปดนจนเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องอับอายก็มี และก็อาจเป็นเหตุนี้ด้วยกระมัง ที่เป็นแรงอาถรรพ์ผลักดันให้เด็กเกิดมาจากพรที่ไม่ได้เรื่องดังกล่าวนั้น กลายเป็นจิกโกจิกีจิ้งเหลนจิ้งกือเกลื่อนไปหมด การครองชีวิตที่เนื่องด้วยผู้อื่นจำต้องใช้ความนิ่มนวลอ่อนโยนโอนอ่อนผ่อนปรน รับรู้อัธยาศัยของกันและกัน ยิ่งเป็นการครองคู่ชนิดที่มุ่งหมายตรงกับคำว่า ร่วมหอคือห้องนอนลงโลงคือโลงผีแล้ว จะเอาแต่ใจตัวฝ่ายเดียวไม่ได้เพราะจะกลายเป็นเม็ดกรวดเม็ดทรายที่ร่วนทลายตัวอยู่ตลอดเวลา จะต้องเข้าทำนองที่ว่า น้ำสังไม่ทันจะแห้งรักก็มาแล้งโรยรา อีกในหนึ่งเคยได้ฟังคำอธิษฐานเรื่องของความมุ่งหมายของน้ำสังว่า ท่านประสงค์จะเตือนให้ใจคนคู่นั้น ให้ใจเย็นเข้าหากัน แล้วจะอยู่ร่มเย็นข้างหนึ่งเป็นไฟอีกฝ่ายหนึ่งเป็นน้ำ คอยดับความร้อนผ่อนร้าวกันเข้าไว้ก็แนบเนียนดีเหมือนกัน คติจากการสันนิษฐานนี้เพราะ ไฟแรงแสงร้อนล่ำยังแพ้น้ำเป็นนิดมา เหล็กแข็งและแกร่งกล้า ยังพาอ่อนเมื่อร้อนไฟ ลมพัดสะบัดแรง ต้นไม้แข็งย่อมโค่นไป ชายเรืองฤทธิไกร ยังพ่ายฤทธิ์อิสตรี ที่จริงประสงค์ความบรรทัดแรก แต่เห็นกรอนไพเราะและคมคายดีก็เลยว่าเสียทั้งหมด เมื่อกล่าวถึงน้ำสังแล้ว จะไม่เอ่ยถึงน้ำโศกก็กระไรอยู่เพราะว่าเป็นของคู่กัน ดังมีคำชวนคิดอยู่ว่า คนเราเกิดมานอกจากจะอาบน้ำร้อนแรกเกิดแล้ว ก็ควรจะได้อาบน้ำอีกสองครั้ง นั่นก็คือครั้งแรกรดน้ำสัง ครั้งหลังหลั่งน้ำโศก น้ำโศกมีสองอย่างคือน้ำตากับน้ำอาบศพ ปกติการร้องไห้เสียน้ำตานั้นเกิดจากการสะเทือนใจ เพราะสูญเสียสิ่งที่เรารัก แม้การร้องไห้เสียน้ำตาเวลาสมปรารถนา จะมีบ้างก็เอาเป็นเกณฑ์ไม่ได้ ฉะนั้นน้ำตาจึงเท่ากับว่าเป็นเครื่องประมาณคุณค่าชีวิตของผู้ตาย ใครเกิดมาทำความดีไว้มาก เวลาตายคนอยู่เบื้องหลังก็หวั่นไหว เสียน้ำตาอะไรมาก ในตรงกันข้ามใครเกิดมาไม่เคยทำความดีไว้ ใครก็ไม่หวั่นไหวใยดี เวลาตาย เช่น ชูชกตาย ไม่มีน้ำตาแม้สักหยดเดียวจะร้องไห้ เพราะแกเกิดมาไม่เคยทำความดีฝังจิตติดใจใคร แกจะอยู่หรือแกจะตายก็ช่างแก การร้องไห้เกิดจากความรู้สึกอันสุดจะหักห้ามยับยั้งอารมณ์ที่พ้นอำนาจของการควบคุม ฉะนั้นจึงไม่มีคำอธิษฐาน มีแต่ความเศร้าเป็นมนทุกข์เป่าจิตใจให้โศกแห้ง น้ำโศกเป็นพิธีกรรมก็ได้แก่น้ำอาบศพก่อนจะลงหีบลงโลง มีคำอธิษฐานว่า สายน้ำชำระร่างอันสิ้นแล้วซึ่งลมปราณ นิมิตหมายพยานสำแดงอโหสิกรรม อาการวจีจิตซึ่งพลั้งผิดไม่ชอบธรรม สิ้นเวรเมื่อสายน้ำสิ้นกระแสสุขสันเทิน อันว่าน้ำนี้ความเชื่อถือของคนโบราณว่ามีกำเนิดมาจากสวรรค์เป็นเทพองค์หนึ่ง ชื่อแม่พระคงคา คืนฟ้าโปร่งเงยแงนมองฟ้า จะเห็นพวกดาวผ่านทอดไปทางเหนือ เราเรียกว่าทางช้างเผือก ซึ่งความคิดของคนโบราณเชื่อว่าเป็นแม่น้ำที่ทอดกระแสมาจากแดนศักดิ์สิทธิ์คือสวรรค์ และไหลลงมายังโลกใบนี้ โดยลงมาบรรจบถ่ายเทกระแสตรงยอดเขาหิมพานต์ ต่อแต่นั้นก็แยกสาขาเป็นธารกระจายไปทั่วผิวโลก เริ่มจากลำน้ำชื่อคงคา ยมุนา อจิรวดี สรภูนที และแม่น้ำทั้งห้านี้ก็ส่งทอดทายไปตามลำคลอง ห้วยทานละหารน้อยใหญ่ แม้แม่น้ำบนอาณาจักรไทยนี้ก็ได้รับกระแสมาจากสวรรค์เช่นกัน ฉะนั้นในพิธีประกอบการบุญหรือตั้งสัตย์ปฏิญาณซึ่งต้องอ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านแต่ก่อนจึงใช้น้ำเป็นสักขีพยานเช่นประเพณีกรวดน้ำเมื่อทำบุญกุศลเสร็จแล้ว โดยการมุ่งหมายก็คือเพื่อจะส่งผลบุญกุศล ซึ่งเกิดปรากฏเป็นความชื่นอกชื่นใจ ไปถึงบุคคลที่ตนต้องการให้มีส่วนในความสุขเช่นญาติและสรรพสัตว์ทั่วหน้าขอให้สวรรค์รับสงเคราะห์เป็นสื่อนำความสุขนี้ไปถึง อันหนึ่งวิธีกรวดน้ำนั้นจับภาชนะใส่น้ำเทลงในภาชนะอีกอันหนึ่งอย่าให้หยดพยายามให้น้ำไหลลงเป็นสายแล้วก็อธิษฐานจิตอุทิศผลบุญถึงใครก็แล้วแต่ท่านต้องการ และต้องเริ่มเมื่อพระท่านว่ายถาวริวหา จนถึงคำว่ามณิโชติรโสยถาแล้วก็พนมมือรับพรซึ่งเริ่มด้วยสัพพีติโย บางคนไปเริ่มเทน้ำที่พระว่าสัพพีนับว่าผิดจังหวะไป ที่ถูกต้องทำดังที่กล่าวไว้นั้น ความต้องการให้สวรรค์เป็นสักขีพยาน เป็นการตั้งสัตย์ปฏิญาณนั้นอย่างเช่นราชพิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา การปฏิญาณตนแสดงความจงรักภักดีของหมู่อำมาตย์ราชเสวกต่อพระมหากษัตริย์และในประวัติศาสตร์อันน่าภูมิใจของไทยก็ปรากฏอยู่ตอนหนึ่ง คือพระนเรศวรมหาราชได้ประกาศกู้อิสรภาพของไทยพระองค์ก็อ้างเอาสวรรค์เป็นสักขีพยานรับรู้สัจจะของพระองค์ ได้ทรงใช้น้ำหลั่งลงเหนือพื้นแผ่นดินพระธรณี ที่เรียกว่าทรงหลั่งน้ำด้วยสุวรรณพิงคาร เราไม่ทราบว่าสวรรค์ได้ยินคำประกาศสิทธิ์ของพระองค์หรือเปล่า แต่ก็มีผลให้เรารู้ว่าไทยพ้นจากความเป็นทาสบรรพบุรุษของเราได้ใช้น้ำประกอบคำประกาศอิสรภาพด้วยเราน่าจะยกอานุภาพนี้ให้แก่สวรรค์หรือไม่ก็คิดดู จากความเชื่อถือของคนโบราณจะเห็นได้ว่าการกระทำของมนุษย์ไม่ว่าดีหรือชั่ว หาได้รอดพ้นจากสายตาสวรรค์ไม่ แม้บางคนอาจจะคิดว่า ทำกรรมชั่วทำในที่ลับตาคนอื่น ก็ไม่ต้องถูกลงโทษแต่สวรรค์จะลงโทษท่านให้ต้องให้เป็นคนไร้ความสุขสงบเพราะน้ำมีอยู่ทั่วไปในทุกที่ในโลกนี้ ท่านอาจจะแย้งว่า หากไปทำบนยอดเขา ที่หาแม่น้ำลำห้วยไม่ได้ล่ะ สวรรค์ก็จะรู้เห็นอย่างไร นั่นก็เพราะว่าท่านลืมไปว่า ในร่างกายของท่านนี้มีน้ำปรุงผสมอยู่ส่วนหนึ่ง แล้วท่านจะหนีสายตาสวรรค์พ้นละหรือ แม้การทำดีก็เช่นเดียวกัน อย่าน้อยใจว่าคนอื่นไม่เห็นทำไปเถิดสวรรค์มองท่านอยู่ตลอดเวลา ข้อเท็จจริงในสภาวะของน้ำหรือในแง่วิทยาศาสตร์ ให้คติแก่เราในการเตือนให้เรานั้นใช้น้ำใจ เพื่อสมานชีวิตให้เป็นอันหนึ่งอันเดียว เหมือนธรรมชาติของน้ำรวมตัวมันเอง และหลอมหล่อสิ่งที่ข้างเคียง และผสมผนึกสิ่งต่างๆ ให้แน่นแฟ้นมั่นคง และเยือกเย็นในความเชื่อถือของคนแต่ก่อน ที่เป็นจินตนิยาย ให้คติแก่เราในด้านเป็นอนุสติให้เกิดหิริโอตปะ อายชั่วกลัวบาป ฉะนั้น จึงนับว่าน้ำให้คติธรรมแก่ชีวิตอยู่ตลอดเวลา อย่าให้น้ำให้ความเย็นแต่เพียงภายนอกเลย จงเผยหัวใจให้น้ำประสาทความเย็นแก่ดวงใจท่านด้วยเถิด ชีวิตจะดำเนินไปอย่างมั่นคง สงบเย็น เสมือนลูกที่อยู่ในอ้อมกอดของแม่ตลอดกาลนั่นเอง
ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ